โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจทางห้างทองผลเจริญนะครับ ที่ชมผ่าน Facebook แล้วก็ชมผ่าน YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาโชว์ผลงานที่หลังจากที่ลงยา ใหม่เสร็จแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วมันเป็นแหวนที่ลงยาเก่ามาแล้วมันผุนะครับ เหมือนแบบยามันแตก ยามันเริ่มไม่ชัดอะไรพวกนี้ครับ คือ ทางร้านก็ ลงยาให้ใหม่ขีดเส้น แกะให้ใหม่นิด แกะให้ใหม่ตัวหนังสือเห็นชัดขึ้นแล้วค่อยลงยาสีแดงลงไปนะครับผม แล้วก็ชุบใหม่เลย ประมาณนี้นะครับ ว่าท่านใด ลงแหวนลงยาที่สึกแล้วนะครับ หรือยากระเทาะนะครับ ก็เอามาให้ที่ร้านทำได้นะครับผม โอเคครับท่านใดสนใจ ดูผลงานเพิ่มเติมก็ ผ่าน Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หรือสนใจติดต่อก็แอดไลน์ด้านล่างได้เลยเช่นกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ